มันก็มีแวะมาเรื่องของผมขออนุญาตไปเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตลาดทุนสักหน่อยไหมคุณณชัยเรื่องของภาพรวมนะบัวหลวงเมื่อวานนี้ใช่ป่ะฮะ
อ่าใช่
เขามีการจัดแถลงข่าวเหมือนเออเป็นลักษณะเป็นแถลงข่าวไหมคุณณชัย
ก็เป็นแถลงข่าวนะครับเป็นการสรุปภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนับจากต้นปีที่ผ่านมานะครับมาจนถึงณปัจจุบันแล้วก็มองไปถึงสิ้นปีนะครับว่าตลาดหุ้นไทยเองนั้นน่ะเป็นอย่างไรบ้าง
อ่า ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับทางด้านคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับซึ่งก็เป็นกรรมการผู้จัดการกิจการค้าหลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดหรือ
ครับ
บี แอล เอส เองเนี่ยเขาก็มีการสรุปภาพรวมว่าหุ้นไทยเจ็ดเดือนแรกเนี่ยให้ผลตอบแทนติดลบประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ สิบจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามีการเผชิญเกี่ยวกับเรื่องของความไม่แน่นอนหลากหลายปัจจัยนะครับอย่างเช่นเรื่องของภาษีการค้าของสหรัฐนะครับเรื่องของการเมืองภายในประเทศนะครับเรื่องของหนี้ครัวเรือนในระดับสูงนะครับเศรษฐกิจโลกเองก็ชะลอตัวนะครับแล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยเองเนี่ยก็ก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนได้อย่างเต็มที่นะครับจากการเมืองที่ขาดเสถียรภาพ
ครับ อ่า ครับ
นะครับก็ทำให้นักวิเคราะห์ทยอยปรับลดประมาณการเศรษฐกิจแล้วก็กำไรของบริษัทจดทะเบียนลงนะครับโดยได้มีการปรับประมาณการกำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงมาจาก เก้าสิบสอง บาทต่อหุ้นเหลืออยู่ที่
ครับ
แปดสิบสอง บาทต่อหุ้นนะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันมีการมองเกี่ยวกับเรื่องของไตรมาสสามด้วยนะครับว่าเป็นช่วงที่เศรษฐกิจ
ครับ
ไทยเองเนี่ยจะแตะระดับต่ำสุดของปีนะครับแล้วก็จะเห็นการปรับฐานในช่วงดังกล่าวก็อาจจะเป็นช่วงนี้ก็ได้
อือฮึ ครับ
นะครับอาจจะเป็นช่วงนี้ก็ได้เพราะนี่ก็ไตรมาสสามละนะครับโดยแนวรับรอบนี้เนี่ยจะอยู่ในโซน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ จุดนะครับก่อนจะเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นในไตรมาสที่สี่นะครับแต่มีข้อแม้นะหากความเสี่ยงทางการเมืองไม่มีความรุนแรง
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ความสามารถหาจุดลงตัวได้นะครับคือคือและสามารถหาจุดลงตัวได้นะครับ
อือฮึ
ส่วนมาตรการภาษีของสหรัฐเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะไม่ได้ส่งผลกระทบเกินกว่าที่มีการคาดการณ์กันเอาไว้เพราะว่าอัตราภาษีนำเข้าสินค้าของไทยเนี่ย
ครับ
ก็ใกล้เคียงกับกลุ่มประเทศอื่นๆในอาเซียนนะครับจากเงื่อนไขทั้งหมดเหล่านี้จึงมองว่ามีโอกาสที่หุ้นไทยเนี่ยจะค่อยๆฟื้นตัว
อือฮึ
สู่เป้าหมายดัชนีณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ในกรอบ
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ จุด
อืมครับ
นะครับ
ครับ
ทีนี้ภายใต้กรอบดังกล่าวเนี่ยมันก็ต้องมีคำถามแหละ
อือฮึ
ว่า แล้ว ทำยังไงดีกับกับหุ้น
อ่าในเชิงกลยุทธ์ถูกไหมในครับ
อ่ากลยุทธ์กลยุทธ์การลงทุน
ฮะ
นะครับทางด้านคุณชัยพรเขาก็แนะนำให้บอกว่า คือจังหวะที่ตลาดปรับฐานเนี่ยให้ทยอยสะสมหุ้น
อือฮึ
นะครับมองว่ากลุ่ม global play global play ก็คืออิงกับปัจจัยต่างประเทศแหละ
ครับ
นะครับที่มีการเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจโลกแล้วก็มูลค่าหุ้นต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเช่นกลุ่มปิโตรเคมีกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์กลุ่มผลิตอาหารสัตว์มีแนวโน้มจะเป็นกลุ่มนำตลาดในรอบนี้นะครับแล้วก็มีกลุ่ม
อืม
Domestic Play
ครับ
ยังคงถูกกดดันจากอุปสงค์ภายในประเทศที่ฟื้นตัวช้านะครับกลุ่มที่ ได้รับผลกระทบมากนะครับหรือถ้าเกิดว่าผมบอกเองเลยก็คือเลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อน <laughs> นะครับผมอันนี้ผมพูดเองนะครับ
ครับอือฮึ
ก็อย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์นะครับการก่อสร้างนะครับไฟแนนซ์เช่าซื้อนะครับจริงๆไฟแนนซ์เช่าซื้อเนี่ยมันอาจจะได้รับผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยขาลงนะ
อือฮึ อืม อา
นะครับแต่ความสามารถในการชำระหนี้เนี่ยของลูกหนี้เนี่ย
อือฮึ
มันก็ต้องไปดูด้วยว่า
ครับ
ยังมีประสิทธิภาพเหมือนเดิมหรือเปล่าอ่า
อือฮึ อา ครับ
นะครับเรื่องของสินเชื่อบุคคลเรื่องของสื่อมีเดียนะครับขณะที่กลุ่มที่ได้รับผลกระทบปานกลางก็ได้แก่ธนาคารร้านสะดวกซื้อโรงพยาบาลแล้วก็กลุ่มท่องเที่ยวคือโดยสรุปแล้วเนี่ยก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างมากแหละเนื่องจากว่าใครจะได้รับมากรับน้อย
อือฮึ อือฮึ
นะครับก็จะแตกต่างกันไปนะครับทางด้านคุณพิริยพลคงวานิชซึ่งก็เป็นผู้จัดการนักกลยุทธ์ปัจจัยพื้นฐานของหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับเขาก็บอกว่าแม้ช่วงครึ่งปีหลังเองเนี่ยจะมีความเสี่ยง ทางเศรษฐกิจและความไม่แน่นอนทางการเมืองภายในประเทศเนี่ยแต่ยังคงเป็นโอกาสเหมาะสำหรับการทยอยเก็บสะสมหุ้นแบบ selective ก็คือเลือกเป็นรายตัว
ครับ
นะครับโดยเลือกหุ้นในสองทีมหลักได้แก่ earning pay นะครับนั่นก็คือความว่ากำไรไตรมาสสองไม่ต่ำกว่าคาดการณ์มากนักนะครับแล้วก็มีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่องในไตรมาสที่สามนะครับรวมทั้งได้รับปัจจัยหนุนจากการฟื้นตัวอย่างชัดเจนเช่น
ครับ อือฮึ
GULF
อือฮึ
อ่า GULF
ครับ
และ ADVANC นะครับ
อือฮึ ครับ
แล้วก็ขณะที่กลุ่ม trading trading ก็คือเล่นเก็งกำไรอะนะครับผม
อืม
<laughs> ที่มีการเติบโตของยอดขายสินค้า ไอ ที โดดเด่นเช่น COM7 ADVICE
อือฮึ
Delta รวมไปถึง ไอ ที ซี ที่ต้นทุนอาหารสัตว์มีการปรับลดลงต่อเนื่องนะครับ
อือฮึอืมนะครับ
อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่แนะนำก็คือ
ครับ
Global Play นะครับที่เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจโลกนะครับโดยมองว่าราคาหุ้นกลุ่มปิโตรเคมีในไตรมาสที่สามอาจจะต้องเผชิญกับความผันผวนแล้วก็แรงกดดันแต่ราคาในปัจจุบันถือว่าถูกมากนะครับโดยส่วนต่างผลิตภัณฑ์หรือสเปรดอยู่ต่ำกว่าจุดคุ้มทุนส่วน เเขาบอกว่าซึ่งช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิด supply ใหม่แล้วก็จำกัดโอกาส
ครับ
downside จึงคาดว่าการฟื้นตัวของกลุ่มนี้จะชัดเจนขึ้นในไตรมาสที่สี่ของปีนี้ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกหุ้นที่น่าจับตาเช่น
อืม
พี ที ที จี ซีแล้วก็
อือฮึ
เอส ซี ซี หรือปูนซีเมนต์ไทยซึ่งก็จะมีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้ดีมาก
อืม อ่าที่ผ่านมาก็ลงมาเลอะเยอะนะ
เยอะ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 ครับเยอะมากเลย
ทั้งคู่เลยฮะก็โดนเขาเรียกว่า แบกปิโตรเคมีอยู่นะฮะถูกปิโตรกลุ่มธุรกิจปิโตรเคมีซึ่ง
ครับ
ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาไม่ดีเลยนะ
ครับครับ
มันมีทั้งสองส่วนนะส่วนแรกก็คือว่าตัว demand ที่มันหดหายไปจากภาวะเศรษฐกิจโดยโลกโดยรวมไม่ดีและอันที่สองเนี่ยมันเกิดจาก
อ่า
supply ที่จีนเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะในช่วงหลายปีที่ผ่านมามันก็เลยทำให้
ครับ
ทั้ง ตัว demand ที่มันหดหายไป
อืม
supply ที่มันเพิ่มขึ้นมามันไม่สอดคล้องกันไงมันก็เลยทำให้ปิโตรเคมีไม่ค่อยสู้ดีในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาก็เลยทำให้ จี ซี กับ S เอส ซี ซี หรือว่าปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยฮะก็ดูเหมือนจะได้รับผลกระทบตรงนี้ด้วย
ครับครับ
นะฮะก็เลยทำให้แรงกดดันเรื่องงบก็อย่างที่ <coughs> ประจักษ์มาในงบไตรมาสสองแล้วก็ไตรมาสที่ผ่านๆมากันแล้วนั่นเองนะครับ
แต่ผมว่าดีนะคือดีดีในแง่ของหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยคือเขามองเขามองเหมือนกับว่าคือมองแบบ
ครับ
เฮ้ยมองแย่ไว้ก่อน
อืม
อ่ามองแย่ไว้ก่อนเผื่อเผื่อมันลงมาเนี่ยมันจะได้ทำใจได้ไง
อ่า ครับ อ่า
เอออย่างน้อยเรารับฟังข้อมูลแล้วบอกเออเนี่ยเฮ้ยมันมีโอกาสนะนะครับเพราะว่าพอหุ้นขึ้นมาไม่ใช่เรามองแต่แบบข้างบนเออเราต้องมองด้วยว่าเฮ้ยมันก็มีโอกาสที่มันจะปรับลงไปได้นะมันจะได้แบบลงทุนกับแบบระมัดระวังกันหน่อย
ใช่ ใช่ ครับ อืม อ่า ใช่
เออครับ
นะครับก็เหมือน conservative นะ
ใช่ใช่ใช่
ในแง่ของบัวหลวงนั่นเองนะครับ